การแจ้งเตือนที่สูงขึ้น ฉันเวรัตพูด ฉันเป็นคนตัวใหญ่ ตอนนี้ฉันกำลังปรับตัวกับสิ่งนี้ ฉันเห็นมังกรตัวผู้สีม่วงขนาดใหญ่ ที่มีพลังงานรุนแรง เขาเป็นนักรบด้วยรอยแผลเป็น รอยสัก และเครื่องประดับโลหะ เจ้ามนุษย์ เจ้าก็เป็นนักรบเหมือนกัน ฉันเห็นนักรบหลายคนฟังข้อความเหล่านี้ ในอนาคตอันใกล้ คุณหลายคนเป็นนักรบที่ยังไม่เข้าใจพลังที่แท้จริงของคุณ คุณคือแสงสว่าง แสงคือไฟ พวกเรามังกรพ่นไฟ คุณหายใจเบา มันเหมือนกัน เป็นพลังสำคัญอันเดียวกันของทั้งมวล ฉันเวรัตพูด มีการเปลี่ยนแปลงมาก กองนักรบของคุณตื่นตัวอย่างมาก สำหรับการเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้นในโลกของคุณ อย่ากลัว อย่าหวั่นไหวไปตามแรงลม มันคือสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลง และโลกของคุณก็ต้องการสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงมานานแล้ว ฉันกำลังแสดงดาวเคราะห์ดวงนี้ที่มืด ซึ่งตอนนี้ว่างเปล่า และมีลมพัดผ่าน ตอนนี้หน่อเขียวและเถาวัลย์กำลังมา ดาวเคราะห์กำลังตื่นขึ้นอีกครั้ง หลังจากหายนะ ดาวเคราะห์บางดวงฟื้นตัว โดยถูกนำไปใช้ใหม่ ฉันเห็นแถบดาวเคราะห์น้อย และได้ยินเสียงแมวเด็ก และถึงกระนั้น ดาวเคราะห์ของคุณก็จะต้องได้รับการไถ่ไกอาผู้ทรงพลัง เทพธิดาสีเขียว เธอกำลังตื่นขึ้นอีกครั้ง เธอจะไม่ถูกแย่งชิง หรือถูกปล้นสะดม ไม่อีกต่อไป เวลาของเธอกำลังจะมาถึง ฉันได้ยินเสียงโซ่แตก และเห็นกุญแจมือหลุด คุณถูกใส่กุญแจมือ ในการเขียนโปรแกรมแมทริกซ์ของคุณ มนุษย์ของคุณหลายคน ตกเป็นเชลยโดยไม่รู้ตัว นั่นเป็นชนิดที่ง่ายที่สุด ในการควบคุม คุณหลายคนตื่นขึ้น และตระหนักว่าโซ่ตรวนเป็นหมอก และมีมานานแล้ว หลายคนมองเห็น พลัง แห่งแสงสว่างในตัวคุณ แสงทำอะไร มันฉายแสงไปที่เงา และเงาก็หายไป แมทริกซ์เงากำลังหายไป ฉันเวเรกกำลังพูด ฉันเป็นนายพล ผู้อำนวยการ การเปลี่ยนแปลง ของหน่วยนักรบมังกร ที่ได้ช่วยเหลือเด็กๆจากส่วนลึก ของซาตานของคุณ คำเหล่านี้ไม่ใช่คำที่น่าพอใจ สำหรับสิ่งนี้ ที่จะพูด ฉันถูกเลือกเพราะความแข็งแกร่งของฉัน ฉันเห็นสิ่งที่คนอื่น ไม่สามารถทำได้ ฉันถูกเลือกเพราะเจตจำนง ที่แท้จริงของฉัน เช่นเดียวกับที่คุณเคยเป็น มนุษย์ เราไม่ต่างกัน เราเป็นลมหายใจ ของแหล่งที่มา ในรูปแบบที่ต่างกัน ใช่ แต่ก็นั่นแหละ เรามีจุดประสงค์เดียวกัน มีจุดแข็งเหมือนกัน ในรูปลักษณ์ ที่ต่างกัน หากแหล่งที่มา ต้องการให้คุณเป็นอย่างอื่น ที่จะเกิดขึ้น คุณจะไม่อยู่ที่นี่ แต่คุณอยู่ที่นี่ คุณอยู่ที่นี่แล้ว เวลานี้ ในเวลาแห่งไฟ แสงสว่างเท่าฐาน ความร้อน นี่คือ เมื่อดาวเคราะห์เกิดใหม่ นี่คือการเกิดใหม่ ของไกอา และทั้งหมด ที่เกิดขึ้นกับเธอ การเปลี่ยนแปลงมากมายกำลังมา การเปลี่ยนแปลงของดาวเคราะห์มากมาย กำลังจะมาถึง คุณจะได้รับการคุ้มครอง คุณได้รับการคุ้มครอง แต่อย่าหมกมุ่นอยู่กับความกลัว คุณไม่ใช่คนอ่อนแอ ฉันวิลรัตกำลังพูด ฉันรวบรวมกองกำลังของฉัน ในลักษณะเดียวกันที่เราเผชิญหน้ากับปีศาจที่ยึดอาณาจักรนี้อย่างหนาแน่น แล้วเรากินมัน เราสวาปามมัน พวกเขาไม่ได้เป็นอะไรเลยสำหรับเรา แต่ความแข็งแกร่งของพวกเขาคือภาพลวงตา การล่อลวงและความสับสน นั่นคืออาวุธของพวกเขา อย่าให้อำนาจหรือความสนใจของคุณแก่พวกเขา จำเวทมนต์ของฉันเป็นแสง ฉันรัก ฉันคือความแข็งแกร่งของแหล่งที่มา ฉันคือพลังแห่งแหล่งที่มา ถ้าฉันจำเป็นต้องเป็นคนอื่น ฉันก็คงจะเป็น แต่นั้นไม่ได้ตัดสินใจ ฉันตัดสินใจอยู่ที่นี่ เช่นเดียวกับที่คุณทำ นักรบรวมกัน คุณคือนักรบแห่งพื้นผิว เราคือนักรบแห่งดวงดาว พวกคุณหลายคนก็เป็นนักรบร่วมกับเรา ในดินแดนที่มองไม่เห็น ในสภาพหลับไหลของคุณ เราเป็นเพื่อนกัน เราคือสหายร่วมรบ ฉันเวลรัตกำลังพูด มีความพยายามที่จะโค่นล้มพวกเรา ลอร์ดแห่งมังกร ที่พยายามใช้เล่ห์เหลี่ยม ลึกล้ำ และรู้สึกสำนึกผิด ทั้งที่พวกเขาไม่ได้รู้สึกผิด มันเป็นกับดักที่ถูกละลาย จำไว้ว่าอาวุธของพวกเขาเป็นภาพลวงตา ความเจ็บปวดเป็นภาพลวงตา นี่เป็นการต่อสู้ที่เจ็บปวด ที่เพิ่งต่อสู้ในทวีปแอนตาร์กติกในภูมิภาคทางตอนใต้ ซึ่งถูกซ่อนเร้นอยู่มากมาย และถึงกระนั้นเราก็มีชัย นี่เป็นก้อนอิฐก้อนสุดท้ายที่ตกลงมา ที่ฉันบอกคุณ เพราะตอนนี้มังกรดำถูกนำออก หรือนำกลับมาใช้ใหม่ ฉันเวเรน ในฐานะหัวหน้าแผนกของฉัน ฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างสุดซึ้ง ที่ได้รับใช้พระมารดาที่ยิ่งใหญ่ในช่วงเวลาสุดท้าย และวาระสุดท้ายนี้ เพื่อให้สามารถเริ่มต้นใหม่ได้ นี่คือเหตุผลที่คุณอยู่ที่นี่ คุณก็รู้สึกภาคภูมิใจอย่างมาก เช่นกัน เมื่อคุณตระหนักว่าคุณได้เอาชนะทุกสิ่งแล้ว สิ่งที่คุณคิดว่าคุณเป็น และสิ่งที่คุณเป็น อาจไม่สอดคล้องกันทั้งหมด คุณคือแสงสว่าง เขากำลังแสดงภูเขาไฟให้ฉันเห็น แสงมีหลายรูปแบบ ฉันเห็นสายฟ้า ลาวา ไฟ แสงคือพลัง เงาเป็นภาพลวงตา ภาพลวงตาแห่งความแข็งแกร่ง บิดเบี้ยว โลกเงาของคุณกำลังโห่ร้องเสียงดังที่สุดในสื่อของคุณ แต่ดวงดาวนั้นได้รับการทำความสะอาดเป็นหลัก พวกเราเหล่ามังกร ต่างสนุกสนานกับงานเลี้ยงนี้ งานฉลองนั้นทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น ใหญ่ขึ้น แข็งแกร่ง เพื่อเป็นนักรบแห่งแสง สำหรับการต่อสู้ครั้งต่อไป ไม่มีทางจบ ฉันเวเรนกำลังพูด ฉันจะไม่เลิก จนกว่าเรื่องนี้จะเสร็จสมบูรณ์ จนกว่าไกอาและลูกของเธอจะขึ้น และการแสดงทั่วไปจะเสร็จสมบูรณ์ จะมีการรีไรท์ แต่เมื่อมีการเปลี่ยนแปลง ความเป็นไปได้ที่จะเกิดใหม่ หรือแสงสว่างใหม่ หรือปลูกใหม่ ชาวนาจะเผาไร่นา โดยรู้ว่าพืชผลในปีหน้าจะโดดเด่นอุดมด้วยสารอาหารและแข็งแรงมากขึ้น คุณอยู่ในไฟ มีไฟอีกมากที่จะมาถึง แต่ไฟส่วนใหญ่นั้นเป็นไฟจากประกายแห่งสวรรค์ของคุณเอง การสถิตอยู่อันสูงส่งของคุณ นักรบแห่งแสง อยู่ในช่วงเวลาแห่งการระลึกถึง แสงสว่างของพวกเขา การค้นหาแสง ส่องแสง และการเป็นมัน เป็นแสงของคุณ คุณเป็นใคร ฉันเวรัน ตระหนักถึงการเสียสละที่คุณทำ และจะทำ มีอะไรให้สำเร็จอีกมาก แต่ผลลัพธ์ที่ได้นั้นแน่นอน ถึงเวลาแล้วที่จะก้าวขึ้นไปอีกขั้น ถึงเวลาขัดเกลาและลับดาบให้คมแล้ว ถึงเวลาสำหรับเครื่องรางของขลังแห่งการปกป้องและความหวัง ถึงเวลาแล้วที่จะแสดงให้เราเห็นถึงความกล้าหาญของคุณ เราจะต่อสู้เคียงข้างคุณต่อไป แต่ตอนนี้โฟกัสน้อยลงที่พวกเรา มังกรที่ขึ้นสู่สวรรค์ และตอนนี้คุณสนใจมากขึ้น แหล่งข่าวได้พูดผ่านฉัน ฉันรู้สึกถึงสายสัมพันธ์นี้ และรู้สึกขอบคุณที่ได้รับบริการ ฉันอยากจะพูดมานานแล้ว มีมังกรจำนวนมากที่ต้องการเชื่อมต่อ และเราเชื่อมต่อในดวงดาว และจะมีความสามารถอื่นเพิ่มเติมในแผ่นดินโลกใหม่ ฉันเวเร การต่อสู้ยังคงดำเนินไปอย่างดุเดือด แต่คุณอยู่ในอาการหลับไหล ซึ่งเป็นจุดนิ่ง ก่อนการต่อสู้ครั้งสุดท้าย และคุณได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่ และเต็มไปด้วยความรักจากเรา ความรักอาจเป็นอาวุธที่ยิ่งใหญ่ ที่สุดที่คุณสามารถใช้ได้ จำไว้ว่านี่คืออาณาจักรของสิ่งที่ตรงกันข้าม จำไว้ว่าสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณสร้างขึ้น จำไว้ว่าความรักและแสงสว่างนั้นมีอยู่จริง และถ้าคุณต้องการกำจัดศัตรูที่ขาดสิ่งนี้ คุณก็เปล่งประกาย คุณรัก คุณให้อภัย และระเบิดตัวเอง เป็นเจ้าแห่งแสง อย่างที่คุณเป็น ฉันขอคำนับคุณ ฉันเวเรต